ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ Unbox ในส่วนการเปิดกล่องรีวิวไพ่กันนะคะ วันนี้ก็มาถึงคิวของ Visionary Path Tarot นะคะ ชุดนี้ก็จะเป็น Tarot อีกเช่นเดิมนะคะ จะมีไพ่ทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ใบนะคะ ชุดนี้นี่ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยนะคะ ชุดนี้ก็รับมาจากที่คีโนะค่ะ ในส่วนชุดนี้เนี่ยราคาอยู่ประมาณคิดว่าเพื่อนๆน้องๆหนูๆน่าจะพอเอื้อมถึงนะคะ ประหยัดเงินสักประมาณ สอง เดือน <laughs> น่าจะได้นะคะ ชุดนี้อยู่ที่ประมาณ หกร้อย กว่าบาทนั่นเองนะคะ Visionary Path นะคะ ความโดดเด่นของเขาก็คือ ไอ้ลายเส้นตัวเนี้ยค่ะ เออ เมื่อสมัย แอบคนละสมัยกันอีกนะ ก็ <laughs> มันจะมีการวาดศิลปะแบบหนึ่งอะ ที่เขาจะใช้ลายเส้นแบบอย่างเงี้ยค่ะ ยิบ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  แล้วก็สร้างให้มันเป็นภาพขึ้นมาได้นะ เอ๊ะ อันนี้ก็เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะมีความสวยงามขนาดไหนนะคะ ชุดนี้ก็ของคุณลูซี่นะคะ อ่า คนละลูซี่กันกับคาเวนดิชเนาะ คนนี้จะเป็นลูซี่เดลิกส์นั่นเองนะคะ เดลิกส์หรือเปล่านะคะ ก็เป็นในเรื่องของเขาบอกว่าชุดนี้เนี่ยคือคุณลูซี่เขาเป็นแนวแบบเป็น artist เป็น เป็นศิลปินนะ ศิลปินที่แบบออกแนว วาดภาพออกมาแล้วเอาไว้ใช้สอนตัวเองอะไรเงี้ยเหรอ <laughs> เขาเรียกอะไรเนี่ย เรียกว่าเป็นศิลปะเชิงแบบบำบัด ไม่ใช่พัฒนาอะไรอย่างงี้ไหมนะคะ แล้วก็ offer อันนี้ชุดนี้นะคะ ก็จะเป็นออกแนวแบบ เป็นแบบเหมือนกับในเชิงของจิต ในเชิงของอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มุ่งสู่ไป ไปแบบไพ่ทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ใบนะคะ ก็ผ่านมุมมองของคุณลูซี่เนี่ยที่เขาจะนำเสนอออกมา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะนำเสนอในมุมไหนอะไรยังไง แล้วมันมีความต่างกับในส่วนของตัว เอ่อ Rider Waite ยังไงบ้างนะคะ วันนี้ออกจะมึนๆนิดนึง <laughs> นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเล็กน้อยนะคะ ว่าจะมีความสวยสดงดงามสักขนาดไหนนะคะ ชุดนี้ตัดสินใจไม่แกะเช็คไพ่ณหน้าร้านนะคะ ก็เดี๋ยวต้องมาเสี่ยงกันว่าจะครบไหมนะคะ เจ็ดสิบแปด ใบจากคุณลูซี่นั่นเองนะคะ แล้วก็อืมเสียงรถจะดังมากนะคะ เราจะต้องฟังกันทุกคลิปเลยนะคะ <laughs> ที่เราจะบ่นเรื่องรถ อ่า ชุดนี้เนี่ย อืม Made in China <laughs> ไม่ ก็เขาก็โรงพิมพ์ที่จีนก็จะถูกหน่อยอะไรอย่างนี้มั้ง เขาก็เลยแบบ เอ่อ มาผลิตมาตีพิมพ์ที่นี่เนาะ มาพิมพ์ที่นี่นะคะ Park Street Press นะคะ สำนักพิมพ์นี้ไม่ค่อยเคยได้ยินเลยนะคะอ๋อเดี๋ยวเราแกะกล่องก่อนนะ แกะไม่ออกจ้ะ <laughs> มีความแอบแน่นนิดนึงนะคะ เอ่อ ก็จะแกะยากหน่อย นะจ๊ะ นะจ๊ะ เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจในส่วนของตัวไพ่นะคะ ที่มีการรีวิวไปแล้ว และไม่ได้ถือสาในเรื่องของการที่เราแกะไพ่ออกมา เพื่อที่จะมารีวิวกันนะคะ ก็ติดตามได้นะ เดี๋ยวยังไงเราจะมีส่งต่อไพ่นะคะ สำหรับคนที่สนใจในบางชุดบางสำรับ เนื่องจากว่าเดือนหน้านี้ธันวาเราจะมีการเอ่อนำไพ่บางส่วนที่โอ้ยสั่นสะเทือน นำไพ่บางส่วนนะคะ ไปเอ่อจะเรียกว่ายังไงดีนะ ออกบูธ <laughs> จะเรียกออกบูธไหม คือมันเป็นงานสัมมนาค่ะ แล้วก็ เอ่อ น่าจะเอาไปแบ่งปันกัน ส่งต่อไพ่กัน อย่าเรียกว่าเป็นแบ่งปัน เรียกว่ายังไงดี อ่ะ นำไปส่งต่อ ถ้าใครสนใจก็ลองตามอันนี้ได้นะคะ เอิ่ม รายได้ส่วนหนึ่งเราตั้งใจไว้ว่าอยากจะนำไปทำบุญด้วยนะคะ ก็สามารถไปร่วมบุญกันได้เนาะ โอเคค่ะ ในส่วนของตัวไพ่นะคะ เปิดแบบเปิดกล่องออกมานะคะ เราก็จะเจอกับ ที่ชะงักไปไม่ใช่อะไรนะ เปิดกล่องไพ่มาเราก็จะเจอกับคู่มือเล่มแบบนี้ค่ะ ถูกต้องค่ะ เพื่อนๆเห็นไม่ผิดนะคะ นี่คือคู่มือเขาค่ะ บางเชียบเลยนะคะ บางมากๆเลยนี่ เดี๋ยวเรามาดูกัน เขาอาจจะต้องการประหยัดในส่วนของตัวคู่มือเพื่อที่จะไปเอ่อเน้นหนักไปในเรื่องของตัวไพ่เขาก็เป็นไปได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน อย่าเพิ่งติเขาไปเนาะ โอเค อันนี้เขาก็จะเป็นคำแนะนำ ไม่ใช่คำแนะนำหมายถึงว่าคำนำ พูดผิด คำนำของเขาก่อนนะคะ ในส่วนแรก Story of Visionary Path Tarot เนี้ย began when I arrived the secret ไปที่เปรู แล้วก็อืม เขาก็เล่าเรื่องก่อนเนาะว่ามันกำเนิดชุดนี้ขึ้นมาได้ยังไงนะคะ ก็หลังจากนั้นเขาก็พูดถึงไพ่ของเขาเนาะ อ๋อ อ่ะ My wish is for this tarot deck to assist you on your path of discovering your true purpose นะคะ ก็คือเขาบอกว่าเขา เขาอยากจะให้ไพ่ชุดนี้ของเขาเนี่ยได้ช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่ เอ่อ เรียกว่าเห็นหนทางการค้นพบในเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิตเราอะเนาะ เออ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ เราก็หวังว่าจะช่วยให้เราเนี่ยเข้าถึงความสงบและมี inspiration หรือแรงบันดาลใจ แล้วก็ช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะ เกิดเอ้มุมของแบบ อ่า เรียกว่าอะไรดีล่ะ ญาณหยั่งรู้ เซนส์ ความรู้เชิงลึก เบื้องลึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ เพื่อที่จะ อ่า ช่วยเราให้เราก้าวเดินได้นะคะ ก้าวเดินได้แปลว่าอะไรวะ <laughs> เรียกว่าทำให้เราเนี่ยตื่นรู้มากขึ้น อ่ะ โอเค ใช้คำนี้ก็ได้นะ โอเค มา พอคำศัพท์คำนี้น่า เพื่อนๆน่าจะคุ้นกว่าเนาะ ตื่นรู้ แฮ่นะ โอเค Major Arcana ค่ะ ไพ่ชุดแรกก็กลุ่ม กลุ่มที่เป็น Major นะคะ เขาก็จะบอกในส่วนของความหมายของ ของ keyword สั้นๆไว้ เป็นคำสั้นๆไว้ให้นะคะ แล้วก็ดูได้ทั้ง upright ก็คือหัวตั้งเนี่ยเนาะ แล้วก็ reverse คือหัวกลับเนี่ยนะคะ ได้ทั้งสองส่วนเลย สอง สองมุมมองเลยนะคะ อ่า แล้วก็ถัดจากนั้นก็จะเป็น minor นะคะ ก็จะเป็นไพ่ถ้วยใช้คำว่า cups นะคะ ไพ่ swords ไพ่ดาบนะคะ อ่า แล้วก็ pentacles นะคะ ไพ่เหรียญ และอันสุดท้ายไพ่ไม้ก็คือ wands นะคะ หรือบาง บาง เอ่อ นักพยากรณ์บางท่านเนี่ยก็จะเรียกว่าคทาก็ได้นะ นะคะ ก็จะเราจะเรียกไพ่ไม้นะ โอเค ก็ในส่วนนี้ก็ตัวสัญลักษณ์ตัว เอ่อ ตัวสัญลักษณ์ของธาตุต่างๆเนี่ยก็จะคล้ายๆกันกับ Rider Waite ชุดอื่นๆนะคะ ก็จะเป็น Cups เป็น Pentacles เป็น Swords แล้วก็เป็น Wands นะ พอหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของที่เป็น spread ของไพ่ อันนี้เขาจะใช้แบบ สาม ใบนะคะ เออ รู้สึก สาม ใบเป็นที่ฮอตฮิตนิยมมากๆเลยนะคะ แล้วก็ให้ไพ่เป็น ห้า ใบนะคะ แล้วก็ใช้แบบ Celtic Cross นั่นเองนะคะ เขามี Horseshoe เพิ่มมาอีกหนึ่งอันนะคะ Horseshoe เกือกม้าใช่ไหมนะคะ ก็จะเรียงไพ่แบบ เจ็ด ใบนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีอธิบายความหมาย เอ่อ ของตำแหน่งแต่ละตำแหน่งไว้ในนี้ด้วย ก็เรียกว่าเป็นคู่มือที่ เอ่อ บางกระชับสั้นกระทัดรัด คือเรียกว่า ไม่ต้องใส่น้ำอะไรเยอะใช่ไหม เอา keyword ใส่ลงไปนะคะ หลักๆ แล้วก็ spread ใส่ลงไปนะคะ จบแล้วนี่คู่มือเขาบางๆมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆจะเห็นได้ว่ากล่องเขาหนามากๆเลยเห็นไหม กล่องเขาหนามากแต่คู่มือเขาบางมาก นั่นหมายความว่าไพ่เขาจะต้องแบบ เวอร์วังอลังการ คือจะหนา แน่ๆเลยนะคะ อาจจะ อืม เรียกว่าเป็นการหนักใจสำหรับเราละสิ นี่ไง อารมณ์คล้ายๆกับไพ่ของคุณวาเลนไทน์เนาะ คุณแรดลีย์วาเลนไทน์นะคะ ที่เขียนคู่กันกับคุณโดรีนนั่นเองนะคะ ไพ่ก็จะหนาๆ ไม่ใช่หนาๆ คือจะอ้วนๆใหญ่ๆแบบนี้ค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า มีที่ล็อกไพ่มาแบบนี้นะคะ เป็นกระดาษ ว้าว นี่ด้านหลังของไพ่ของเขานะคะ จะเป็นตัวนี้ เดี๋ยวเราขอดูนิดนึงนะคะ แหม ตัวนี้ ตัวไพ่ เห็นไหม เห็น เห็นด้านหลังไหม สวยงามมากๆเลย โห ทำให้เกิด คือลายเส้นพวกนี้ค่ะ อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ ลายเส้นพวกนี้จะทำให้เกิด สมาธิได้ง่ายขึ้น อืม จะทำให้คุณสามารถที่จะดำดิ่งลึกลงไปอยู่กับ เอ่อ อารมณ์อารมณ์เดียวได้ง่ายขึ้นนะคะ หรือเรื่องของสมาธินั่นเองนะ อ่า ดูจากตรงนี้เห็นไหม เห็นลายเส้นต่างๆพวกนี้ที่เกิดขึ้นไหม ถ้าเราเพ่งหรือจ้องไปนานๆเนี่ยนะ เราก็จะรู้สึกว่าถูกดำดิ่งจมดึงดึงลงไปนะคะ อ่า โอเค ด้านหลังก็จะเป็นรูปมือนั่นเองนะคะ แล้วก็ point ชี้ไป แตะ สัมผัส ทำให้มันเกิดขึ้น ปุ่มกด อะไรอย่างเงี้ย อารมณ์ประมาณนี้ อ่า อันนี้ อันนี้คือความรู้สึกที่ เห็นจากไพ่เขาเนาะ โอเค แล้วก็ส่วนตัวในส่วนของตัวกระดาษหรือการ์ดของ ของตัวไพ่เขาเนี่ยค่ะ มันจะมีความแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีความหนาอย่างที่ อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าพอรวมกองแล้วแบบหนามากๆเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยถ้าให้ดูแต่ละใบจะเห็นได้ว่ามีความหนามากๆเลยนะคะ แล้วก็มีความแข็ง อ่า ไม่ได้อ่อนยวบแบบชุดอื่นๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าของไพ่เขากันดีกว่าค่ะ ว่าจะสวยงามมากน้อยขนาดไหน แล้วก็ทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้มี สมาธิมากขึ้น ตื่นรู้มากขึ้น มีวิชั่นใหม่ๆ มุมมองใหม่ๆ อะไรต่างๆ พวกนี้อาจจะทำให้เราได้เข้าใจกับ เป้าหมายชีวิตของเราได้มากขึ้นก็เป็นไปได้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เริ่มจาก ใบแรก ว้าว เป็นอย่างไร นี่ The Fool นะคะ ไพ่ใบแรก The Fool นะคะ จะเป็นแบบ เอาจริงๆ ไม่ค่อยเหมือน The Fool นะ เนี่ย หัวสมองเขาก็จะบรรเจิด บรรเจิด ฟรึบๆ นี่มือก็จะบรรเจิด มีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย งอกออกมาเต็มเลยเนี่ย นะคะ แง่ อันนี้ The Fool นะคะ ว้าว The Magician นะคะ แหม เป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่เก่งมากๆนะคะ ก็จะมีนี่ ออกมาจากตาที่สาม ฟรึ้งออกมาเลยนะคะ โอ้ ภาพถัดมา High Priestess นะคะ อันนี้ก็ อืม ให้ดูลายเส้น เห็นไหมเนี่ย เห็นปะ เห็นปะ เนี่ยค่ะ ลายเส้นเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะ อืม สวยงาม สวยงาม ถ้าเรามองใกล้ๆ เราก็จะเห็นความละเอียดของลายเส้นตรงนี้ แต่ถ้าเรามองไกลๆ เราจะเห็นภาพที่ สวยงามนะคะ ว้าว เป็นอีกศิลปะหนึ่งเลยนะเนี่ย อืม เฮ้ อืม พลังงานของเพศชายนะ อันนี้เป็นอารมณ์แบบ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ หยางใช่ไหม อ่า แล้วก็อันนี้ Hierophant The Lovers ค่ะ อ๋อ เพื่อนๆดูออกไหมเนี่ย เขาคือรูปอะไร แน่ ออกแนวเชิงจิตวิทยานิดหนึ่งนะคะ เป็นภาพของทางจิตวิทยาอะไรเงี้ยค่ะ เวลาคนที่เคยศึกษาเรื่องของจิตวิทยานะ จะมีแบบภาพที่แบบอ่านได้ดูได้สองแบบสองมุมอะไรเงี้ยเนี่ย สองมุมหมายถึง อ่ะ ดูออกไหมว่าเป็นภาพผู้หญิงกับผู้ชาย อ่ะ ดูไม่ออกใช่ไหม อ่ะ มอง อ่ะ <laughs> ลองดู ลองดูนะคะ เดี๋ยวใคร ใครดูไม่ทันเมื่อกี้พอสไว้หยุดไปก่อน เราลองดูก็ได้นะ ว่าเห็นภาพอะไรนะคะ Chariot นะคะ โอ้ อัศวินฉันอยู่ไหนเนี่ย <laughs> หาไม่เจอ หาไม่เจอ เป็นอารมณ์ประมาณแบบมีปีกด้วยนะคะ ก็ความว่องไว ความแบบเคลื่อนไหว การเคลื่อนที่ อะไรอย่างงี้ การเดินทางเนาะ Justice อ่า นี่ อืม Hermit Wheel of Fortune เป็นรูปของลูกโลกไหม เป็นรูปของกงล้อนะคะ แล้วก็มีนกเนี่ย น่าจะเป็นนกฟีนิกซ์ <laughs> ผีเสื้อนะคะ นี่ แล้วก็อันนี้ Strength นะคะ มีสิงโตน้อยอยู่ตรงนี้ ไม่น้อยละ สิงโตอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ผู้หญิง เอ่อ Hangman ค่ะ ก็เป็นต้นไม้นะคะ แล้วก็มีคนห้อยหัวอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ Death อ๋อ มีเจ้า Anubis ไหมนะคะ Anubis ไม่ใช่เจ้า <laughs> เป็น เป็นเทพ Anubis นะคะ แล้วก็อันนี้ Temperance นะ ดูเหมือนแบบแนวแบบอียิปต์ ฟาโรห์แบบอะไรอย่างเงี้ยเลยเนอะ แบบ แบบ เออ สมัยแบบยุคที่แบบอียิปต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มี Temperance นี่ อ่า Devil ค่ะ เจ้าปีศาจก็จะมีเขา เขาปีศาจ ตัวนี้เป็นอะไรเนี่ย The Tower ก็ตึกถล่ม <laughs> ตัวนี้ก็จะปีน <laughs> ปีนตึกอยู่หรือเปล่า นะคะ แล้วก็ The Star ค่ะ The Moon โอเค The Sun ว้าว ดอกทานตะวันเนาะอันนี้ แต่ว่าข้างในนี้ก็จะมีตรา มีตราสัญลักษณ์อยู่ในนี้ Judgment อืม ตายแล้วเกิดใหม่นะเนี่ย เปลี่ยนผ่าน เปลี่ยน นี่บินข้ามดินแดนระหว่างโลกมนุษย์โลกสวรรค์โลกอะไรอย่างเงี้ย The World ค่ะ ก็จะเป็นหน้าเหมือนเหมือนนะเหมือนเป็นหน้าคนนะคะ แต่ก็มีสัญลักษณ์แฝงอยู่ข้างใน อืม Ace อ่ามาชุดมาถึงชุดที่เป็นไพ่ถ้วยกันบ้างนะคะ ชุดนี้ก็จะมี Ace of Cups นี่ไพ่ถ้วยหนึ่งถ้วยนะคะ โอ้สองถ้วยอ่าน่ารักดีเหมือนกันนะเนี่ยสามถ้วยค่ะ ก็มาดื่ม ดื่มด่ำเฉลิมฉลองกันอยู่ในถ้วยถ้วยเดียว <laughs> นี่นี่เขาก็จะมีถ้วยนี้ โอ้ยมีแบบ artist มาก มีจานสีนะอืมเห็นไหมบรรเจิดการทำงานร่วมกันทีมเวิร์กอะไรอย่างนี้ เฉลิมฉลองไม่ใช่ทีมเวิร์กพูดผิดเฉลิมฉลองนะคะ และสี่ถ้วยนี่เขานิ่งสงบเนี่ยนั่งกำลังนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นไม้นะคะ แล้วก็ไม่สนใจกับสิ่งที่อยู่รอบข้างเลยนะคะ โอเคห้าถ้วยอืมเป็นผู้หญิงหญิงสาวอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็กำลังเศร้าเสียใจหรือเปล่าเนี่ย ดูหน้าเขาสินะคะ กับถ้วยที่มันหกไป อันนี้มาถึงหกถ้วยนะคะ นี่กำลังนึกถึงอดีตที่ผ่านมาหรือเปล่านะ แล้วก็เจ็ดถ้วยค่ะ อันนี้แปดถ้วยนะคะเก้าถ้วย และสิบถ้วย อืม ถ้วยเต็มไปหมดเลยนะคะ หมายถึงความอุดมสมบูรณ์อวบอิ่มมากๆเลย แล้วก็ Queen of Cups นะเอ่อ King of Cups เดี๋ยวใบถัดมาเอ่อ Knight of Cups และ Page of Cups แปลกๆไหม ไล่จากหลังมาหน้าเนาะใช่ไหมอืมก็จะเป็น King Queen Knight เนี่ย Page Knight Queen และ King นะคะ Page Knight Queen และ King นะคะ โอเค มาต่อกับชุดไพ่ดาบกันบ้างนะคะ ไพ่ดาบนี่ ให้เพื่อนๆได้ลองดูจากภาพแล้วก็ตีความหรืออ่านภาพเนาะว่าแต่ละภาพเนี่ยคืออะไรยังไงนะคะ จะได้เข้าใจกับภาพของเขานะคะ แล้วก็มันอาจจะมีสัญลักษณ์หรือมันอาจจะมีอะไรแฝงอยู่ในภาพนะคะ ที่ทำให้เราปิ๊งแวบอะอารมณ์คล้ายๆปิ๊งขึ้นมาว่าอ๋อโอเคในเก็ตอันนี้เข้าใจอันนี้เห็นหน้าไพ่อันนี้แล้วรู้สึกอย่างนี้หรือเข้าใจแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมวิธีการฝึกนะโอเคนี่ค่ะ ถัดจากนั้นก็จะเป็นกลุ่มของ กลุ่มที่เป็นไพ่เหรียญกันบ้างนะคะ ชุดนี้เนี่ย จะเป็นไพ่ อ๋อโอเค เหรียญก็จะคล้ายๆกันกับชุด Rider Waite อื่นนะคะ เนี่ยสองเหรียญออออกแนวแบบ Justice นะเนี่ย ออกแนวแบบตาชั่งสองข้างนะคะ ความยุติธรรมคล้ายๆอย่างนั้นเลยเนาะ แต่จริงๆแล้วก็คือตาชั่งเนี่ย มันก็จะไม่ได้แบบสมดุลอยู่ตลอดเวลา ถูกไหมมันก็จะมีการแกว่งไปแกว่งมาอยู่นะคะ นิดนึงก็แกว่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หมายถึงสอง สองเหรียญมันก็มีการที่โอกาสการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ อืม อืม เหมือนกำลังดูภาพ ที่เราใช้ระบายสีสำหรับผู้ใหญ่เลยเนาะที่แบบว่าใช้สมาธิฝึกสมาธิอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> แล้วก็ลงสีไปตามเนี่ยตามเส้นตามช่องต่างๆนะ โอ้ Queen of Pentacles นะคะ อันนี้เหมือนเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เหมือนแบบเป็นอะไรที่แบบ ศักดิ์สิทธิ์เนาะ แล้วก็มีความเมตตามากๆนะคะ ในส่วนของไพ่ใบเมื่อกี้นะคะ King Knight นะคะ แล้วก็ Page โอเค มาถึงชุดกลุ่มสุดท้ายละ Ace of Wands นะคะ ไพ่หนึ่งไม้นี่ไม้อยู่ตรงนี้นะคะ อืม ดูสิมีสองตัวอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ย อ่า สอง เอ่อ สองไม้อยู่นี่นะคะ สามไม้กำลังมองไปข้างหน้ามองไปที่ป้อมอันนี้นะคะ เอ่อ กำลังคิดอะไรอยู่ กำลังคิดว่าจะเดินทาง จะทำให้มันดีขึ้น จะทำให้มันจะเดินทางออกไป เอ่อ อาจจะออกไปเพื่อให้ถึงเป้าหมายถึงสิ่งที่ตั้งใจไว้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ สี่ไม้ ห้าไม้นะคะ เอ่อ หกไม้ อืม ถ้าดูภาพไม่ทันเพื่อนๆสามารถหยุดไว้ได้นะ pause มันไว้ได้นะคะนี่ ใช้แค่สีดำกับขาวเองเนอะ จริงๆ ไม่ใช่ขาว ใช้แค่สีดำเองเนอะ แล้วเขาก็ลากเส้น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 อะไรเนี่ย เขียนเขียนไปนะคะ ก็ได้เป็นชิ้นงานออกมาสวยงามมากๆ เวอร์วังอลังการมากนะคะ โอเค สำหรับชุดนี้เนี่ยก็จะ เดี๋ยวนะ ขอใส่แว่นเล็กน้อย อืม ชุดนี้นะคะ เจ็ดสิบแปด ใบครบแล้วนะจ๊ะ ไม่มีแถม ไม่มีขาด ไม่มีเกินอะไรมาให้เรานะคะ ก็ถือได้ว่ายอดเยี่ยมมากๆนะ ทีนี้มาถึงวิธีการสับไพ่กันบ้างจะค่อนข้างหนาค่ะ ใหญ่โตมโหฬารนะคะ เราจะไม่สามารถสับไพ่ได้ค่ะ วิธีการของเราคือ แบ่งทีละครึ่งได้ไหมเนี่ย ถ้าด้านเนี้ยค่ะ สามารถทำได้ดีเนาะ หมายถึงว่าตัวไพ่เขาสั้นค่ะ แต่พอมาด้านเนี้ยมันจะอ้วน อ๋อ ขอโทษ ไม่ใช่ มันจะมีความอ้วนนะคะ ก็จะทำให้สับไพ่จะค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ ตัวไพ่มีความหนืดกันนะคะ เอ่อ แม้ว่าจะมี เอ่อ เคลือบมันๆแล้วนะคะ แต่ว่าแอบมีติดหนืดๆนะคะ ในเวลาการสับไพ่เนาะ แล้วก็ในส่วนของบางคนเนาะ ถ้ากลัวไพ่เสียก็อาจจะลองสับไพ่แบบนี้ อย่างที่เคยแนะนำไปก็อาจจะเป็นแบบนี้ได้นะคะ เพื่อไม่ให้ตัวไพ่เสียนะคะ นี่ ดีไหมเอ่ย ดีไหมเอ่ย ชุดอย่างนี้นะคะ โอเค อย่า อย่าลืมนะ ไพ่ชุดนี้คืออ่านได้ทั้งหัวตั้งและหัวกลับเลยนะคะ สำหรับใครที่เป็นสาวกของการอ่านไพ่หัวกลับนะคะ ก็อาจจะถูกใจชุดนี้นะคะ แล้วก็ใครที่ต้องการเรื่องราวของ เอ่อ สมาธิ หรือว่าในเรื่องราวของ เอ่อ ภาพไพ่ที่มีหน้าตาแปลกๆนะคะ หรือคนที่ชอบแนวเส้นแบบนี้ค่ะ เออ น่าจะถูกใจกับชุดนี้นะคะ มีความแปลก มีความแปลกไปจากไพ่ชุดอื่นๆนะคะ โอ้ จะค่อนข้างสับลำบากนิดนึงเนาะ มันหนามากๆเลยนะ มันเป็น มันเป็น Oracle มันเป็น มันเป็น Tarot ที่ออกไปในเชิงของ Oracle เลยอะ วิธี ไอตัว ตัวการ์ดเขาอะค่ะ นี่ค่ะ ก็ในเรื่องของการกรีดไพ่ เนื่องจากมันค่อนข้างหนา เราก็เลยจะกรีด เอ่อ กระจายออกมาได้ยากนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ถือกับติดอะไรแบบเป็นปึกเป็นก้อนกันขนาดนั้นนะคะ ก็สามารถที่จะใช้งานได้นะคะ แล้วก็มีแค่ติดปัญหาเรื่องของเวลาที่จะต้องสับไพ่เท่านั้นเอง เพราะว่ามันจะค่อนข้างหนามากๆเลยนะคะ ก็เลย ชุดนี้ก็เลยเป็นอะไรที่สำหรับเราส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบหน้าไพ่ชอบหลังไพ่ค่ะเนี่ยชอบความเป็นสมาธิของเขามากๆ แล้วก็สี สีนี้ชวนให้นึกถึงเรื่องของจักระอะไรอย่างงี้ถูกไหม ก็เป็นอะไรที่ชอบในมุมนี้นะคะ แต่ถ้าถามในเรื่องของความหนาของไพ่แล้วมันจะค่อนข้างยากนิดนึงสำหรับคนที่มือสั้นมือเล็กอย่างเรานะคะ ก็อันนี้เพื่อนๆคนไหนที่ชอบนะคะ ก็ยังคงไปตามหาได้ที่ คิโนคุนิยะนะคะ อันนี้เรารับมาจากที่สาขาอะไรวะ เซ็นทรัลเวิลด์ นะคะ อันนี้ยังคงมีอยู่ อ๋อ ลืม ลืม ลืมไปนะคะ ที่จะบอกว่าตอนนี้ที่สาขาเนี้ยเขาปรับเปลี่ยนใหม่แล้ว เราถูกใจมากคือแอร์เย็นขึ้น อันที่หนึ่ง <laughs> อันที่สองคือมีตัวไพ่ทาโร่เยอะมาก แนะนำนะ แนะนำไพ่ทาโร่เยอะมาก เสาร์อาทิตย์นี้ไปดูเลย ไปลองดูไปลองดู อาจจะไม่ต้องซื้อก็ได้ <laughs> อาจจะไม่ต้องซื้อก็ได้ เพราะเขายังไม่ได้จ่ายค่าสปอนเซอร์ให้เรา เอ๊ะ ไม่ใช่ ก็ ก็ไปดูได้นะคะ แล้วก็ไพ่มาลงเยอะนะคะ เช่นกัน เอ่อ พอ พอเจอคิโนะปุ๊บ ก็ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง ก็จะเป็น Asia Books นะคะ อยู่โซนเดียวกันเลยนะคะ โห แบบเป็นอะไรที่เรามีความสุขมาก ถูกใจมากๆเลยนะคะ ก็ขึ้นมาก็จะเจอกับ Asia Books สาขานี้ก็ไม่น้อยหน้าค่ะ คือหนังสือ เอ่อ ขอโทษ ไพ่ทาโร่เยอะมากๆ เช่นกันนะคะ แล้วก็การจัดเรียง การจัดแสงอะไรของเขาเนี่ย ทำได้อย่างดีมากๆเลยนะคะ ยังไงเพื่อนๆลอง ลองไปตามดูนะ แล้วก็ Asia Books สาขานี้เนี่ยต้องบอกว่า อืม ตัวไพ่ มีมาใหม่ๆด้วย แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย เขาก็ไม่ทิ้งของเดิมเนาะ ใครที่ยังสนใจของไพ่ของเก่า หรือที่หาจากสาขาอื่น สาขาไหนไม่ได้ หาที่คิโนะไม่ได้ มาเจอ มาดูที่ Asia Books ได้ เรา เราคิดว่าน่าจะยังมีอยู่ ใครที่ตามหาไพ่เก่าๆอยู่เนาะ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบชุดนี้นะ ชุดที่ชื่อ Vision Visionary Path นะคะ Visionary Path นะ Tarot ชุดนี้นะคะ ก็สามารถไปหาซื้อกันได้ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้รับชมกันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆเนี่ยยังไงเราฝากกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เจอกันในคลิปถัดๆไปนะคะ ตอนนี้ไพ่รอคิวที่จะ Unbox ที่จะรีวิวกันอีกเยอะมากๆเลยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ